ขาดทุนลดราคาย่อยยับก็ตาม เขาจะมี Data มากพอเพื่อจะพาทุกคนเข้าไปสู่ยุคการขายสมัยใหม่ในโลกอนาคต คือถ้าคุณคิดว่าอีคอมเมิร์ซมันขายดี แล้วเงินมันจะเป็นของคุณเนี่ย คุณคิดผิดเลยครับ ถ้าเกิดสิ่งนี้ที่เรียกว่า forecast มันดีขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คนที่ทำสินค้าและส่งเร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วเนี่ยคือเว็บชื่อทิปวันนี้คุณโทรไปสั่งคอมพิวเตอร์ปุ๊บสามชั่วโมงถึงเลย เราลองคิดภาพถึงโลกอนาคตที่เกิดขึ้น ไม่มีใครต้องเก็บของเลยด้วยซ้ำเพราะทุกอย่างมันสามชั่วโมงมันถึงหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วการขายของที่เรารู้จักกันวันนี้มันจะเปลี่ยนไป
อืม
เราอ่ะไม่ได้คิดหรอก มันมีคนคิดข้างหลังเรามาอยู่แล้วว่าคุณต้องซื้ออะไรคำว่า
อ่า
Big Data เนี่ยมันคือการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆ ยิ่งวันยิ่งวันมันยิ่งแม่นยำขึ้นเรื่อยๆครับผมพอมันแม่นยำขึ้นเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขารู้ก่อนที่คุณรู้อีกว่าคุณจะซื้ออะไร
อืม
ในอนาคตคุณจะเชื่อไอเนี่ยมากกว่าเชื่อตัวเองอีกแล้วครับทุก
ค่ะ
ๆ อย่างถูกคาดการณ์ไว้แล้วมีคนเหมือนกับเรียกว่าพระเจ้าแล้วกันเลยว่ามองเห็นแล้วว่าคุณต้องใช้อะไรเมื่อไหร่
อืม อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่มันมีข้อดีนะครับการที่เรามี
อืม
Data Commerce ในอนาคตเนี่ยมันทำให้ สอง อย่างเกิดขึ้น หนึ่ง ทุกอย่างเร็วขึ้นมากก่อนคิดว่าคุณจะซื้ออะไรของมันอยู่หน้าบ้านคุณแล้วครับคืออย่างที่พูด สาม ชั่วโมงส่งถึงที่หมด อย่างที่ สอง คือ accessible มันจะถูกลงเยอะวันนี้ราคาขายมันแพงเพราะว่ามันประกอบหลายอย่างมาก ยกตัวอย่างของราคา
อืม
ร้อย บาทนะครับผมค่าผลิตอาจจะแค่ สิบ บาทเอง ค่า marketing โดนไปแล้วสามสิบ บาท ค่าขนส่งโดนไปแล้วอีก สี่สิบ บาท ค่าวางทิ้งไว้ห้างรวมแล้วอีก ยี่สิบ บาท คือของจริงๆมันถูกมาก
อืม
แต่มันเสียหลายส่วน
อืม
เพราะว่าพวกนี้มันคือค่าเผื่อไว้ก่อน marketing เผื่อไว้ ผลิตเผื่อไว้
อืม
ส่งไปเผื่อไว้ที่ใดที่หนึ่ง ถ้าเรารู้ exactly ต้องผลิตเมื่อไหร่ ส่งไปเท่าไหร่ ค่าการตลาดจะหายไป ค่าวางที่ห้างจะหายไป ค่าขนส่งจะหายไป มันจะถูกลงมาก อีกหน่อยคุณซื้อเสื้อผ้าเนี่ย ราคาดีๆ ที่ผ้าดีๆเนี่ย มันราคาไม่ถึงร้อยก็ได้ ผมว่าพอมันมีคำว่า Data เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการมองเห็นล่วงหน้าอนาคตหมดเลยครับ ธุรกิจหลายอย่างจะหายไป อย่างแรกก็คือห้าง ห้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาของมาเก็บและให้คนมาดูแล้วก็ซื้อของไป ถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าของไหนซื้อเมื่อไหร่แล้วส่งไปเมื่อไหร่ได้ดี เราจะมีห้างไว้ทำไมถูกไหมมันก็จะค่าเรื่องโลจิสติกต่อด้วย
ค่ะ
รถเรือเครื่องบินผลิตสินค้ามาเป็นเยอะๆ แล้วก็มารอค้างไว้เป็นปีแล้วค่อยส่ง มันจะไม่มีครับ มันจะมีแค่คนผลิตผลิตตามความต้องการปุ๊บแล้วก็ส่งปั๊บทันทีเลยครับ สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นการตลาด มันไม่จำเป็นต้องมานั่งโฆษณาแล้วอะเพราะว่าเรารู้ชัดเจนเลยว่าเราต้องผลิตของเท่าไหร่ส่งไปเท่าไหร่ วงการการตลาดที่เรารู้จักอยู่ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน และสุดท้ายเนี่ยมนุษย์เองเนี่ยแหละครับที่น่ากลัว เพราะว่าพอมันเกิดถึงจุดนั้นแล้วเราควบคุมไม่ได้แล้วครับ ข้อมูลทุกอย่าง การใช้มือถือ การเดินทาง การอยู่ที่ไหน การตัดสินใจอะไร เราถูกเก็บหมดเลยครับ มันอาจทำให้ความเป็นส่วนตัวมันหายไปครับ แล้วสินค้าต่างๆนานาที่เราอยากเลือกแต่สุดท้ายแล้วมันมาบังคับให้เราใช้เนี่ยมันก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจด้วยก็คือเราพูดถึงเทคโนโลยี disruption กันด้วย เรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีพลิกเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งคือใช้ตาเป็นหลัก เราจะเปลี่ยนจากมือถือเป็น วี อาร์ พอมีเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยพฤติกรรมของมนุษย์ก็จะเปลี่ยนไปไอ้เว็บ e-commerce ที่เรารู้จักกันวันนี้มันถูกสร้างมาเพื่อให้ใช้ง่ายบนมือถือกด add to cart check out เลื่อนดูได้ แต่ในอนาคตเราอาจจะเข้าไปสวมตัวเองอยู่ในห้างแล้วก็ไปดูของแล้วกระพริบตาดูว่าจะเลือกซื้อหรือไม่ก็ตาม ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ความน่ากลัวที่สุดของมันคือความเร็วครับสิบปีที่แล้วยังไม่มี Facebook เลยครับตอนนั้นยังมีแค่ ไฮไฟว์ เนี่ยมนุษย์ยุคตอนนี้ที่อยู่ในยุค millennial เนี่ยเขาเรียนรู้มาแล้วเขาเกิดมาพร้อมกับมือถือเขาเล่น YouTube เป็นเขาดูทุกอย่างออนไลน์เป็นหมด คนเหล่านี้เขาจะอยู่ต่อในโลกอนาคตได้ หากคุณเป็นคนที่ไม่ได้ปรับตัว คุณก็จะไม่สามารถไปต่อในโลกนี้ได้ ความน่ากลัวของผู้ประกอบการทุกคนก็คือว่าคุณต้องจำใจทิ้ง ทุกอย่างที่คุณเคยทำอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลา จงอย่าลงทุนในสิ่งที่คิดว่ามั่นคงครับ เราอยู่ในจุดที่ความไม่แน่นอนมันเยอะมาก เราต้องทำทุกๆอย่างเพื่อยืดหยุ่นที่สุด หากเรายังทำธุรกิจและทำสินค้าที่ช่วยเหลือมนุษยชาติอยู่เราก็ยังอยู่ต่อได้ หากคุณทำสินค้าที่มีประโยชน์จริง ไม่ว่าจะไปวิกฤตแค่ไหน ไม่ว่าจะซื้อก็ยากแค่ไหน คุณก็ยังขายได้ครับ มันแค่เปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเฉยๆ อย่างแรกคือผู้ผลิตเดิมทีตอนนี้ใครถูกสุดชนะ มันจะไม่ใช่แล้วครับ ผู้ผลิตที่ดีคือผู้ผลิตที่ผลิตได้เร็ว ยืดหยุ่น สั่งน้อยๆก็ได้ แต่ทำของมาได้ตามใจลูกค้าที่สุด สองโลจิสติกจะปรับตัวยังไง เมื่อก่อนมันก็คือการส่งของให้มันเยอะที่สุดมากที่สุด ไม่ใช่ ตอนนี้คือส่งของให้ถี่ที่สุด น้อยที่สุด customize ที่สุด ตามใจลูกค้าที่สุด โลจิสติกที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เป็นโลจิสติกที่ขนย้ายของมาเก็บแล้วก็กระจายไป ทุกอย่างถูกทำเพื่อให้มันถูกที่สุด แต่คลังสินค้าในอนาคตหรือโลจิสติกในอนาคตนะครับจะถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คลังสินค้าที่ดีคือคลังสินค้าที่จะไม่มีของเก็บอยู่เลย มันอยู่ในระบบหมดแล้วว่าสินค้าไหนจะเข้ามา เข้ามาปุ๊บจัดการปั๊บมันก็ออกปั๊บทันทีเลย การเก็บสต็อกสินค้าจะถูกน้อยลง คนขายของที่ดีคือคนที่มีสินค้าร้อยชิ้น แต่เขาขายได้ร้อยยี่สิบชิ้น คือรู้ล่วงหน้าว่าจะผลิตอะไรเท่าไหร่ ไม่ต้องมานั่งสต็อกของอีกแล้ว คลังสินค้าที่ดีจะมีข้อมูล ข้อมูลชั้นดีคือหมอดูชั้นเลิศแทงได้ทันทีแล้วว่าคุณต้องสต็อกเท่าไหร่ ขายของที่ไหน ขายราคาเท่าไหร่ เวลาคุณวางแผนได้ขนาดนั้นอ่ะ คุณขายเท่าไหร่คุณก็ขายหมด ฉะนั้นโลจิสติกไม่ใช่ที่เก็บของต่อไป โลจิสติกคือที่เก็บ Data สุดท้ายห้างสรรพสินค้า ห้างมันอาจจะไม่มีต่อไปแล้วก็ได้ ห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ที่ที่เอาของมาวางให้คนเดินมาช้อปปิ้งอีกต่อไป มันอาจจะเป็นแค่โชว์รูมเฉยๆที่มีกล้องมาเดินดู แต่มันอาจจะไม่มีคนซื้อก็ได้ เพราะว่าอย่างวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราต้องมี social distancing มนุษย์อยู่รวมกันแล้วมันน่ากลัวมันอาจจะติดโรคกันได้ และตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนไปแล้วจริงๆครับผมด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นการบอกชัดเจนว่าอนาคตมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ